นะครับวันนี้สวัสดีนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับที่ 12 นะครับ วันพฤหัสที่ 12 นะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องเจ้ากำพร้านะครับเดี๋ยวไปรีวิวรถของ ช่างตูมแป๊บหนึ่งก่อน วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ มาดูช่างตูมนะครับของเรากับช่างทีนนะครับหลังจากที่ได้ข่าวนะครับ ไปได้ไอเวฟ125มาแบบราคา เหมาะกระเป๋านะครับสบายกระเป๋านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ไปได้เจ้าเวฟ125ตัว R คันนี้มานะครับหน้ากากแหลมนะครับ นี่นะครับก็ กำลังมาปลูกปั้นใหม่นะครับนี่ ซื้อของมาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์กุญแจหน้านะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้เสียนะครับ กุญแจหน้ามันมีกุญแจหลังมาด้วยไหมช่าง
มีกำลังใส่
มีกุญแจหลังมาด้วยนะครับกำลังใส่ ก่อนหน้านี้นะครับก็ เปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นนะครับเป็น แคปร่านะครับตัวคอนโซลกลางนะครับนี่นะครับ นี่ อาคาร่าอาคาน่านะครับคาร์บอนนะครับ ตัวหลังก็มีนะครับบังโคลนหลังนะครับ นี่ชุดสีนะครับ อุ้ย ทำโทรศัพท์เขาหล่น โอ้หน้าจอ นะครับก็ ปลูกปั้นนะครับซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ใส่กุญแจหลังนะครับ น้องๆคนไหนนะครับสนใจก็ติดตามนะครับเนื่องจากว่า เจ้านี้นะครับซื้อรถมาไม่ค่อยแพงนะครับแล้วก็เอามาปลูกปั้นใหม่ แล้วก็จำหน่ายก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับกำไรในกระเป๋านะครับก็ประมาณพัน ไม่เกิน 1,500 ประมาณนั้นนะครับเป็นค่าแรงค่าไหลนะครับ ไปนะครับก็ทักสอบถามนะครับผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับสบายๆเนื่องจากว่าเราเคลียร์งานกันหมดนะครับเมื่อวานก็เจอเจ้าคริสตัลนะครับ นี่กุญแจหลังนะครับก็ใส่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นะครับกลับมาในราคา 12,000 นะครับ มีทะเบียนมีเล่มพร้อมนะครับคันนี้ นะครับแต่ขาดพรบนะครับ นี่ ชุดสีนะครับก็แหลมๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูนี่นะฮะ โอ้นะครับ ถือว่าโอเค นะครับ ช่างทีนไม่ได้ว่างงานนะครับ เครื่องนะครับแน่นเปี้ยนะครับท่อก็เป็นท่อโมมาใหม่นะครับติดมากับรถนะครับถือว่าได้ของดีนะครับ ก็ได้ยินข่าวนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับจะ ทำเสร็จนะครับก็จะให้ผมนะครับโพสต์จำหน่ายให้นะครับ ช่วยดันกันนะครับผมหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็ คอยติดตามนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเจ้ากำพร้ากันนะครับ